สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำเหนือนะคะ ซึ่งวันนี้เห็นแล้วนะคะ เราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าวันนี้เหนือไม่ได้มาทำ tutorial กันค่ะ เราค่ะจะมาทำคลิปวิดีโอที่ถูกขอมามากที่สุดนั่นก็คือสกินแคร์นั่นเองค่ะ ซึ่งเหนือจะมาบอก Favorite นะคะ ของเหนือในวันนี้นั่นก็คือคลิปวิดีโอ June Favorite Skincare ในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเหนือก็ได้ทำการคัดเลือกสกินแคร์นะคะ ที่เหนือรู้สึกว่าโอเคและชอบมันควรที่จะบอกต่อมากที่สุด รู้ไหมว่าสกินแคร์เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราขาดการดูแลผิวเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ ดูแห้งกร้านนะคะ และมีปัญหาผิวอื่นๆตามมา และสกินแคร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่sensitive มากๆ เวลาที่เราไปเลือกใช้เนี่ยเราก็ต้องเลือกที่มันเข้ากับเราจริงๆ ถูกจริตกับเราจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมทดสอบก่อนทุกครั้งเวลาที่เราไปซื้อเนาะ ทุกคนคงอยากจะรู้แล้วว่า favorite ของเหนือคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการทำความสะอาดผิวหน้านั่นเอง ถ้าหน้าไม่สะอาดก็จะมีปัญหาผิวต่างๆตามมา ดังนั้นเหนือเลยเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ ที่เป็น favorite ของเหนือในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวดังจากแบรนด์ SENKA สัญชาติญี่ปุ่นนั่นเอง แต่เวลาที่เหนือใช้เนี่ยเหนือก็จะต้องตีให้เป็นฟองโฟมก่อน เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ เนื่องจากว่าเวลาที่มันเป็นฟองโฟม มันก็จะไม่ทำให้มือของเรากับผิวหน้าของเราเสียดสีกัน ทำให้เกิดปัญหาผิวต่างๆตามมา ทำให้ผิวหน้าของเราแลดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น แถมยังไม่ทำให้หน้าเนี่ยแห้งกร้านอีกด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อ texture ของเขานะคะ คือถ้าใครสะดวกที่จะใช้ไปเลยโดยที่ไม่ตีฟองโฟมเนี่ยมันก็ได้นะ ซึ่งหลังจากใช้แล้วนะคะ รู้สึกเลยว่าไม่ใช่แค่สะอาด แต่ว่าเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบหรือว่าที่ติดอยู่ตามใกล้ๆขนตาแล้วเอาไม่ออกเนี่ย คือหลุดออกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย บอกเลยว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวและทุกเพศทุกวัย และไอเทมชิ้นถัดมานะคะ ตัวนี้จะมาเป็นแพ็คคู่ค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่เหนือจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นตัวน้ำตบ The Body Shop Drops of Youth ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Essence Lotion นะคะ จะเป็นน้ำตบที่มีส่วนผสมของ Stem Cell จากพืช สาม ชนิดด้วยกัน และยังเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากธรรมชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ เขาจะมีความเข้มข้น จะมีความหนืดๆเล็กน้อย แต่ว่าไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเหนียวเหนอะหนะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ อ่า แต่ว่าเห็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยตบลงไปเบาๆบนใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะซึมซับไวแห้งไวมากๆ ไม่ต้องรอนาน วิธีใช้เนี่ยเหนือก็เหมือนน้ำตบทั่วไปนะคะ ก็คืออ่าหยดลงบนมือเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆ ประคบลงบนใบหน้านะคะ และมาถึงไอเทมชิ้นต่อมาซึ่งเป็นดูโอกันกับชิ้นที่แล้ว อันนี้เป็นหัวใจหลัก นั่นก็คือ Drops of Youth นะคะ Youth Concentrate ตัวนี้เป็นซีรั่มค่ะ เป็นเนื้อซีรั่มใสๆ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นลูกรักของเหนือเลยค่ะ เพราะว่ากู้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆค่ะ เหนือเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วมีปัญหาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพวกรูขุมขนกว้างนะคะ จะมีคนทักตลอดเลย หลังจากใช้ตัวนี้คือรูขุมขนเล็กลงหน้าดูอิ่มฟูกระจ่างใสยิ่งขึ้น ซึ่งเนื้อสัมผัสอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อใสๆเข้มข้นมากๆ เพราะว่ามีสเต็มเซลล์จากพืช สาม ชนิด ซึ่งลายตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนของเขาเนี่ย คือซึมเร็วทุกตัวเลยนะคะ เวลาที่เราทาก่อนที่เราจะแต่งหน้ามันก็จะมีความ bright ออกมาเล็กน้อย แล้วก็ดูแบบหน้าใส คือมันเหมือน illuminator อะเพราะว่า มันมีความแบบใสออกมาจากข้างในอะ เอาละค่ะ สาวสาวสายเก่าทั้งหลายทางนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้หลังจากที่เราบำรุงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะล็อกความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าของเรานั่นเอง ชิ้นนี้นะคะนั่นก็คือ Sulwhasoo ค่ะ Essential Balancing Emulsion อี เอ็กซ์ นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอไอตัว Emulsion เนี่ยมันต่างยังไงกับเนื้อครีมปกติต่างกันที่ Emulsion เนี่ยเขาจะเนื้อเหลวกว่าครีม มีความบางเบากว่า เกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมได้ง่าย สำหรับประเทศไทยเป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่า Emulsion ด้วยความที่เขามีเนื้อที่บางเบาเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้หน้าของเรานะคะ ดูวาว แล้วก็ดูมันเยิ้มระหว่างวัน และที่สำคัญเลยค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะของโสมเกาหลีที่ดีต่อผิวมากๆซึ่งกลิ่นของเขานะคะ เนื่องจากว่ามีส่วนผสมของโสม กลิ่นนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบโสมแหละ แต่ว่าเป็นโสมที่ไม่กลิ่นแรงจนเกินไป เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะ อ่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อสีขุ่นๆนะคะ แล้วก็ เกลี่ยง่าย ซึมง่ายด้วย และหลังจากที่เราบำรุงผิวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลย นี่ค่ะ ครีมกันแดดรังสี ยู วี เนี่ย มันไม่ได้มีผลแค่ว่าแบบทำให้หน้าเราดำคล้ำ แต่ว่ามันยังเข้าไปทำลายคอลลาเจนนะคะ ที่อยู่ภายในผิวหน้าเราอีกด้วย ทำให้ เราเนี่ยดูแก่ก่อนวัยนะคะ เกิดริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า ซึ่งกันแดดนะคะที่เป็น favorite ของเหนือนะคะ นั่นก็คือ Biore ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Biore ยู วี Bright Milk นะคะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก สี่ ตัวด้วยกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเนื้อของเขาเนี่ยก็จะกองรวมกันอยู่ด้านล่าง สิ่งที่เราจะได้เนาะมันก็อาจไม่เต็มประสิทธิภาพของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้เป็น makeup base ได้อีกด้วยทำให้แต่งหน้านะคะได้ง่ายยิ่งขึ้น และไม่ดูขาววอกเกินไปอีกด้วยนะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะก็จะเป็น ใช้ง่ายเห็นไหมคะ ซึ่งเขาจะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเลย นั่นก็คือไม่ใช่แค่ว่าเป็นครีมกันแดด แต่ว่ายังช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยดู bright ยิ่งขึ้นมากด้วยหลังจากที่เราใช้ อันนี้คืออยากให้ดูนะคะว่าต่างกันขนาดไหน คือข้างที่ทาแล้วเนี่ยคือข้างนี้ และข้างที่ไม่ได้ทากันแดดนะคะ ก็คือข้างนี้ มันมีความ bright แล้วมันก็มีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เยี่ยมมากๆเลยค่ะ love love ไปเลยอะ สาวๆ ค่ะ ขอ attention นิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวนี้ต้องฟังให้ดีเลย มันเป็น favorite ที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ และ perfect มากๆ สำหรับน้ำเหนือ นั่นก็คือ lip mask นะคะของ Laneige นะคะ Special Care Lip Sleeping Mask นะคะ เป็นสูตรเบอร์รี่ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยบอกเลยตัวนี้ จริงๆ แล้วเนี่ยน้ำเหนือเป็นคนที่ปากแห้งมากนะคะ แล้วก็ติดนิสัยลอกปาก เหนือไม่ได้มีปัญหาแค่ปากลอก แต่เหนือมีปัญหานั่นก็คือขอบปากนะคะดำคล้ำ แล้วก็ไปเจอเขานะคะในอินเทอร์เน็ตก็ไปลองซื้อมาดูค่ะ สรุปว่าใช้คืนเดียวเนี่ยเห็นผลดีมากๆนะคะ จากปากที่แบบว่าลอกเป็นขุยนะคะ ก็คือทำให้ปากเราดูอวบอิ่ม ซึ่งเวลาที่เหนือใช้เนี่ยก็จะใช้ก่อนนอนนะคะทุกคืน คือจริงๆแค่เนี้ยเล็กๆแค่เนี้ยสามารถ cover ได้ทั้งริมฝีปากเลย เป็นไงบ้างคะ ดูอวบอิ่มขึ้นมาเลยเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมเนี่ยเหนือทาไปอย่างเงี้ยแสดงว่ามันสามารถใช้เป็น lip gloss ได้อีกด้วย love มากเวอร์ตัวเนี้ยแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบไปลองใช้กันดู ก็ครบทุกชิ้นแล้วนะคะกับสกินแคร์ที่เหนือชอบนะคะ มีตัวไหนบ้างที่เพื่อนๆแบบเฮ้ยใช้ตัวเดียวกันเลย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าอยากจะไปลองตัวไหนนะคะ พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้ และก็อย่าลืมเลยนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้ำเหนือด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เหนือก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>